สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับว่าจะมีราคาเท่าไหร่ขึ้นลงอย่างไรนั่นเองครับอันดับแรก เราก็ไปดูกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 วันนี้ก็เปิดตัวที่กิโลกรัมละ 64 บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 50 สตางค์นั่นเองครับผม แล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นกันบ้างนะครับมากันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางจะอยู่ที่ 64 บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับปรับตัวขึ้นเล็กน้อยที่ 36 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางจะอยู่ที่ 67 บาท 86 สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ก็ปรับขึ้นเล็กน้อยเช่นกันครับคือ 14 สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือราคายางก้อนถ้วยนี่เองครับอยู่ที่ DRC 100% ถึงจะได้ราคาตรงนี้นะครับก็คือ 47 บาท 50 สตางค์นั่นเองครับ วันนี้ก็คือไม่ปรับลดไม่เพิ่มก็คือคงตัวนั่นเองครับและสุดท้ายนี้จะพาไปดูตารางราคายางพาราของต่างประเทศไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ